อย่าได้กลัวเลยโยม บางครั้งคนเรากำลังจะเข้าสู่ที่ดับ เราก็อาจจะสื่อสารกับพวกเขาเหล่านั้นได้ ประสบการณ์ขนหัวลุก ตอน คืนก่อนผ่าตัด เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ผมได้รับฟังมาอีกทอดหนึ่งจากเพื่อนของผมเอง เพื่อนของผมคนนี้มีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อว่าพี่ลุง แกมีโรคประจำตัว คือโรคความดันสูง และคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวชวนสะพรึงในครั้งนี้ ช่วงสงกรานต์เมื่อหลายปีที่ผ่านมา ปกติพี่ลุงทำอาชีพเพาะพันธุ์ปลาสวยงาม และมีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่พี่ลุงกำลังวิดน้ำเพื่อจะทำการเปลี่ยนน้ำใหม่ แต่แล้วอยู่ๆสติของแกก็ดับวูบไปดื้อๆ พี่ลุงมาเล่าให้ฟัง ตอนที่ฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลว่า ระหว่างที่แกวิดน้ำปลาอยู่นั้น จู่ๆก็เกิดอาการหน้ามืด มีอาการวิงเวียนศีรษะอย่างรุนแรง ก่อนที่แกจะล้มลง แล้วภาพทุกอย่างก็ดับวูบไป นี่คือคำบอกเล่าจากปากของพี่ลุง หลังจากที่แกมารู้สึกตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง จากที่คุณหมอได้ตรวจร่างกายอย่างละเอียด แล้วก็ลงความเห็นว่า ตรงท้ายทอยของพี่ลุงนั้น มีเส้นเลือดบางจุดที่ขาด ทำให้เกิดมีเลือดคลั่งในสมอง คล้ายกับอาการเส้นเลือดในสมองแตก เพียงแต่ว่ากรณีนี้ จะไม่รุนแรงเท่าวิธีการรักษา ก็คือต้องนำผู้ป่วยเข้ารับการผ่าตัด พี่ลุงก็ถูกส่งตัวเข้าห้อง ไอ ซี ยู ก่อน เป็นอันดับแรก อย่างที่รู้ๆกันโดยทั่วไปว่า ลักษณะภายในห้อง ไอ ซี ยู นั้น จะมีเตียงของผู้ป่วยตั้งอยู่หลายๆเตียง โดยจะมีเพียงแค่ผ้าม่านกั้นเอาไว้เท่านั้น และผู้ป่วยที่ต้องมาใช้ห้องนี้โดยทั่วไป มักจะมีอาการที่หนักเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ขณะที่พี่ลุงถูกนำตัวส่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู นั้น แกได้สติอยู่เป็นระยะระยะ ตอนนั้นเป็นช่วงบ่ายแก่ๆ และแกต้องนอนรอผ่าตัดตอนรุ่งเช้า เนื่องจากพี่ลุงนั้นมีอาการหนักอยู่พอสมควร ช่วงที่เข็นไปนั้นแกไม่ได้สติ รู้สึกตัวขึ้นมาอีกที ก็มีหมอและพยาบาลเข้ามาดูอาการของพี่แกอยู่ หลังจากนั้นพี่ลุงก็หลับหลับตื่นตื่น แต่พยายามสังเกตสิ่งรอบตัว แล้วพี่ลุงก็ได้สังเกตว่า ด้านขวามือของเตียงแกนั้น มีเตียงผู้ป่วยอยู่คนหนึ่ง เป็นคุณยายแก่ๆท่านหนึ่ง ซึ่งมีเครื่องช่วยหายใจห้อยระโยงระยาง ดูแล้วอาการน่าจะหนักอยู่พอสมควร พี่ลุงหลับไปจนกระทั่งกลางดึก มารู้สึกตัวตื่นอีกทีตอนที่พยาบาลกำลังเดินตรวจผู้ป่วยคนอื่นๆอยู่ ระหว่างที่พยาบาล กำลังเดินผ่านเตียงของพี่ลุงไปนั้น แกก็สังเกตเห็นว่าคุณยายที่นอนอยู่เตียงข้างๆเวลานี้กำลังเอามือของแกปลดเครื่องช่วยหายใจออกแล้วค่อยๆลุกขึ้นจากเตียง คุณยายที่พี่ลุงเห็นก่อนหน้านี้นั้น ดูแล้วอาการหนัก นอนหลับตาไม่ไหวติงอยู่นานสองนาน แต่เวลานี้คุณยายนั้นกลับค่อยๆลุกขึ้นพยุงตัวเองลงจากเตียง แล้วเดินตามหลังพยาบาลที่เพิ่งจะผ่านเตียงของพี่ลุงไปต่อหน้าต่อตา พี่ลุงถึงกับขนลุกซู่ เวลานี้แกรู้แล้วว่าสิ่งที่ตนเห็นอยู่ตรงหน้านั้นมันคืออะไร ก่อนที่สติของแกจะค่อยๆดับวูบไป จนกระทั่งมารู้สึกตัวอีกที ตอนที่พี่ลุงกำลังถูกเข็นไปโดยบุรุษพยาบาลเพื่อเตรียมตัวเข้าห้องผ่าตัด ระหว่างนั้นแกได้บอกกับพยาบาลว่าต้องการขอใช้โทรศัพท์สักครู่ ซึ่งพี่ลุงก็ได้ทำการติดต่อไปยังพระอาจารย์ที่นับถืออยู่ เพื่อขอคำอวยพรให้ตนเองนั้น แคล้วคลาดปลอดภัยจากการผ่าตัดในครั้งนี้ เนื่องจากว่าพี่ลุงรู้สึกใจคอไม่ค่อยจะดีนัก หลังจากนั้นแกก็ถามกับพยาบาลว่าคุณยายเตียงข้างๆที่แกนอนอยู่เมื่อคืนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ พยาบาลก็บอกพี่ลุงว่าคุณยายแกเสียแล้วครับ เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่เอง แต่ว่าคนไข้ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะอาการของคนไข้ไม่ได้หนักเหมือนคุณยาย คำตอบของบุรุษพยาบาลทำให้รู้ชัดแล้วว่าเมื่อคืนนี้พี่ลุงเจอกับวิญญาณของคุณยายคนนั้นจริงๆ หลังจากการผ่าตัดผ่านพ้นไปทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี จนกระทั่งพี่ลุงรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง และเวลานี้แกอยู่ในห้องพักฟื้น โดยครั้งนี้มีเพื่อนฝูง และภรรยาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเฝ้าไข้ เหตุการณ์ทั้งหมดดูเหมือนว่าจะจบลงได้ด้วยดี แต่แล้ว ก็เกิดเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกเกิดขึ้น กลางดึกคืนแรกหลังจากผ่าตัดระหว่างที่กำลังนอนพักอยู่บนเตียง แต่แล้วแกต้องรู้สึกตัวตื่นเพราะรู้สึกว่ามีบางอย่างจับที่แขนขวา ตอนแรกแกก็นึกว่าเป็นพยาบาลมาจับดูอาการแต่เมื่อลืมตาขึ้นมาดู สิ่งที่แกเห็นคือเป็นผู้หญิงชราคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในชุดคนไข้เหมือนกัน ร่างนั้นเอามือมาจับที่แขนขวาของพี่ลุงไว้ และพยายามที่จะดึงกระชากพี่ลุงให้ตกจากเตียง ตอนนั้นพี่ลุงตกใจมากอยากจะร้องตะโกน แต่ก็ขยับได้แค่ปากไม่มีเสียง ความรู้สึกตอนนั้นขาข้างซ้ายก็เหมือนจะถูกจับไว้ด้วย พอแกหันไป สิ่งที่อยู่ปลายเตียงคือ หญิงชราอีกคนหนึ่ง กำลังยืนอยู่บนปลายเตียงของแก พี่ลุงตกใจกลัวสุดขีด และเงามืดที่อยู่รอบห้องเวลานี้ มีคนมายืนอยู่มากมายเต็มไปหมด มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย คนแก่ ทุกคนสวมชุดคนไข้ หน้าตาเรียบเฉย และยืนอยู่นิ่งๆ ไม่ไหวติงเลยแม้แต่น้อย พี่ลุงแทบช็อก และตอนนี้ร่างที่ยืนอยู่กำลังค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาเตียงของแก พร้อมกับเสียงเย็นเยือกของร่างเหล่านั้น ที่ดังขึ้นมาว่า ไปอยู่ด้วยกันไหม และนั่นคือเสียงสุดท้ายที่ได้เห็น ก่อนที่โลกทั้งใบของแก จะดับวูบลง พี่ลุงมารู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้ว ตื่นมาได้พบหน้าภรรยาและเพื่อนๆ แกก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ได้เจอมาให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็ขอโทรศัพท์เพื่อโทรกลับไปหาพระอาจารย์ ท่านก็บอกกับพี่ลุงว่า อย่าได้กลัวเลยโยม บางครั้งคนเรากำลังจะเข้าสู่ที่ดับ เราก็อาจจะสื่อสารกับพวกเขาเหล่านั้นได้ พี่ลุงที่พักฟื้นร่างกาย อยู่ที่โรงพยาบาลอีกเกือบสองสัปดาห์ โดยที่ไม่พบเจออะไรอีก หลังจากออกจากโรงพยาบาลมาได้ พี่ลุงก็ได้ทำบุญให้สัมภเวสี และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับพวกเขาเหล่านั้น ท่านโชคดีแค่ไหนแล้วที่ยังมีชีวิตอยู่ จงรักษาเนื้อรักษาตัว มันทำความดี เพื่อแผ่เมตตา และกรุณาต่อกันด้วยเถิด เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ